สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับวันนี้ยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ สิบเจ็ด บทที่ แปด นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเราก็กำลังหล่อหลอมทำให้เย่าเหลาฟื้นคืนสตินะครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเอ๊ะไม่ใช่สิเย่าเหลาฟื้นมาแล้วนี่แล้วก็เจอกับ ราชินีเหมยตูซาที่เข้าใจผิดกันนิดนึงนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับ บทที่แปดวัตถุดิบ หลอมสร้างกายเนื้อ และเห็นสีหน้าหลุดพ้นของเย่าเหลาเซียวเหยียนคลี่ยิ้มบอกเล่าเรื่องราววันนั้นให้ฟังคร่าวๆรอบหนึ่งขณะที่เล่าถึงช่วงพิฆาตหานเฟิงและคนของตำหนักเจดพูดปรากฏตัวสีหน้าเย่าเหลาพันแปรเปลี่ยน เจ้าว่าจิตวิญญาณของหานเฟิงถูกคนของตำหนักเจดพูดเอาไปแล้วเหรอ เย่าเหลาขมวดคิ้วเป็นปมย้อนถามด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ใช่ เซียวเหยียนพยักหน้าเห็นเย่าเหลาทำหน้าเครียดจึงเอ่ยถามอย่างระมัดระวัง อาจารย์มีสิ่งใดไม่ถูกต้องเหรอ เย่าเหลาขมวดคิ้วใช้ความคิดครู่หนึ่งจึงเอ่ยเนิบๆถ้าเป็นเช่นนี้เกรงว่าหานเฟิงคงยังไม่ตายง่ายๆ เซียวเหยียนสะอึกวูบมุ่นคิ้วถามอาจารย์หมายความว่าตำหนักเจดพูดจะช่วยหานเฟิงคืนชีพเหรอ เจ้าน่าจะรู้ดีเมื่อจิตวิญญาณแข็งแกร่งขึ้นถึงระดับหนึ่งจะสามารถออกจากกายเนื้อและดำรงชีพได้แน่นอนพลังฝีมือจะลดฮวบเพราะเหตุนี้ก็เหมือนกับสภาพของข้าในตอนนี้แหละและตำหนักเจดพูดถ่องแท้ในเรื่องของร่างวิญญาณเป็นอย่างดีแม้ไม่แน่ชัดว่าพวกมันออกฆ่ากลุ่มวิญญาณทั่วมหาพิภพเพื่ออะไรแต่วิธีการจู่โจมของพวกมันเห็นได้ชัดว่ามีพลังพิฆาตอันแกร่งกร้าวต่อร่างวิญญาณเป็นพิเศษ เย่าเหลากล่าวอย่างครุ่นคิด หานเฟิงเจ้าศิษย์ชั่วนั่นในอดีตเคยข้องแวะกับตำหนักเจดพูดปีนั้นขณะลงมืออำมหิตต่อข้าคนของตำหนักเจดพูดก็มีส่วนร่วมเช่นกันดีที่ข้าเตรียมการไว้ล่วงหน้าถึงหนีรอดออกจากการฆ่ากลุ่มของตำหนักเจดพูดลงได้เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณของหานเฟิงตกอยู่ในกำมือของตำหนักเจดพูดยากรับประกันได้ว่าพวกมันจะไม่ใช้วิธีสารพัดพิสดารบางอย่างเพื่อคืนชีพให้หานเฟิง ตำหนักเจดพูดถึงกับร้ายกาจปานนั้นเช่นนั้นก็เท่ากับว่าหานเฟิงยังไม่ตายสนิทน่าเสียดายจริงๆเซียวเหยียนมุ่นคิ้วสายหน้ายิ้มขื่นลำพังด้วยความเสียดาย มีอันใดน่าเสียดายเจ้าฆ่ามันได้ครั้งหนึ่งแล้วต่อให้ตำหนักเจดพูดช่วยฟื้นคืนชีพให้ด้วยพลังฝีมือต้องตกต่ำลงมามากแน่นอนไม่มีแรงคุกคามต่อพวกเราแล้วเย่าเหลาสายหน้าก่อนกล่าวสีหน้าขึงขัง แต่ที่น่าวิตกก็คือพวกตำหนักเจดพูดที่ลี้ลับพิสดารนั่นต่างหากล่ะฟังจากที่เล่าตำหนักเจดพูดล่วงรู้แล้วว่าร่างวิญญาณของข้าสถิตอยู่ในกายเจ้าไม่แน่ต่อไปอาจจะส่งคนมาไล่ล่าฆ่ากุมเจ้าก็เป็นได้ ข้าศึกมาขุนพลต้านเหรอ ข้าศึกมาขุนพลต้าน รอพวกมันมาตอแยก่อนค่อยว่ากันและการหายตัวไปของท่านพ่อข้าก็เกี่ยวข้อง การหายตัวไปของท่านพ่อข้าก็เกี่ยวข้องกับพวกมันถ้ามาก็ยิ่งดี ด้วยพลังฝีมือของเจ้าในตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวนักล่าระดับทั่วไปของตำหนักเจดพูดแต่องค์กรนี้ลี้ลับสุดอย่างคาดแม้แต่ข้ายังไม่แน่ชัดว่าพวกมันมีขุมกำลังแข็งแกร่งปานใดดังนั้นรอบคอบไว้ก่อนเป็นดี เย่าเหลากล่าวเสียงขรึม เรื่องนี้แน่นอนอยู่แล้ว ราชสีห์ตะครุบกระต่ายยังต้องทุ่มสุดกำลัง หนำซ้ำตอนนี้พวกเราคือกระต่ายตัวนั้นหากมันไม่รอบคอบช้าเร็วต้องกลายเป็นอาหารโอชะของพวกมัน เซียวเหยียนยิ้มกล่าว เย่าเหลาผงกศีรษะนิ่งงันชั่วครู่คล้ายนึกอะไรได้หันไปยิ้มกล่าวกับเมตุซ่า พวกเราศิษย์อาจารย์มีวาจาหารือกันรบกวนเจ้าไปทางอื่นก่อน ได้ยินคำพูดของเย่าเหลาเมตุซามุ่นคิดเล็กน้อยเห็นเซียวเหยียนไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยจึงแค่นเสียงดังฮึไหวกายวูบหนึ่งหายวับจากข้างกองไฟ คิดไม่ถึงหลังจากหลอมประสานกับจิตวิญญาณนาคากืนฟ้าพลังฝีมือเหมยทูซ่าถึงกับรุดหน้ามากมายถึงปานนี้พลังฝีมือของนางในตอนนี้เกรงว่าต่อให้ข้าทุ่มเทสุดกำลังยังไม่แน่จะเอาชนะนางได้ เย่าเหลามองดูจุดที่เหมยทูซ่ากลับไปอึดใจถัดมาถอนใจเฮือกหนึ่งในน้ำเสียงถึงกับเจือแว่วครั่นครามหนึ่งส่วน ฮ่าฮ่าอาจารย์ไม่ต้องกังวลอย่างน้อยในหนึ่งปีนางจะไม่ลงมือต่อข้ายิ่งกว่านั้นหากเกิดเรื่องยังเชิญนางออกโรงได้ด้วยช่วงที่ท่านจำศีลข้าอาศัยนางมาวางก้ามขู่ขวัญของผู้อื่นหลายครั้งแล้วเซียวเหยียนยิ้มบอกเจ้าตัวแสบในหัวมีแต่ความคิดพิเรนถึงกับกำลาบสตรีดุร้ายเช่นนี้ได้แต่ยังต้องระวังไว้บ้างสตรีนางนี้ไม่ต่างจากแม่เสือที่เลี้ยงไม่เชื่องบังคับอย่างแยบคายจะเป็นผู้ช่วยชั้นดีแต่เมื่อใดเพลียงพล้ำเจ้าจะถูกแว้งกัดเป็นรายแรก เย่าเหลาหัวเราะล่าตามด้วยเอ่ยเตือน คุยเรื่องสำคัญก่อนเถอะเย่าเหลาทำหน้าจริงจังดวงตาจับนิ่งที่เซียวเหยียนในแววตามีรสชาติของความจดจ่อเฝ้ารอ เพลิงหฤทัยดาวตกถูกเจ้าหล่อหลอมสำเร็จแล้วไฟวิเศษสองชนิดนั้นหลอมประสานกันแล้วเหรอ และเห็นท่าทางของเย่าเหลาเซียวเหยียนฉีกยิ้มกว้างฝ่ามือ ยื่นฝ่ามือออกช้าๆงอนิ้วดีดวูบเพลิงหฤทัยบัวแก้วกลุ่มหนึ่งปรากฏออกมาเนื่องจากเซียวเหยียนอยู่ในสภาวะอ่อนเพลียฉะนั้นเปลวเพลิงกลุ่มนี้จึงมีขนาดเล็กอย่างเห็นได้ชัดแต่นี่กลับมิทำให้เป็นอุปสรรคต่อการแพร่กระจายของอุณหภูมิชวนสะพรึงแฝงอยู่ในนั้น หลอมประสานสำเร็จแล้วจริงด้วยสายตาจ้องเขม็งที่เปลวเพลิงสีเขียวใสกลุ่มนั้นสีหน้าเย่าเหลาฉายแววตื่นเต้นเพราะตัวเขาไม่เคยฝึกปรือเคล็ดวิชาเผาไหม้ฉะนั้นสามารถกลืนกินและหลอมประสานไฟวิเศษได้จริงหรือไม่เขากลับไม่กล้ามั่นใจ ร่างกายมนุษย์เพียงสามารถรองรับไฟวิเศษได้ชนิดหนึ่งชนิดเท่านั้นนี่คือความรู้ทั่วไปที่คนในโลกปรุงยาต่างรู้กันทั่วช่วงที่เขาแข็งแกร่งแข็งกล้าสุดขีดปีนั้นยังกล้าดูดกลืนไฟวิเศษแค่ชนิดเดียวยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนอื่นแต่เวลานี้เคล็ดวิชาเผาไหม้ที่พิสดารล้ำลึกนี้กลับกลายเป็นทฤษฎีข้อ กับทำลายทฤษฎีข้อนี้ลงอย่างสิ้นเชิงสามารถจินตนาการได้หากประกาศคุณสมบัติพิเศษของเคล็ดวิชาเผาไหม้ออกไปจะนำมาซึ่งความสะท้านสะเทือนต่อโลกปรุงยาปานใด ไฟวิเศษหนึ่งชนิดเพียงพอทำให้นักปรุงโอสถหรือผู้ฝึกปราณยุทธธาตุไฟคนหนึ่งมีพละกำลังมหาศาลหากเป็นสองชนิดสามชนิดหรือมากกว่านั้นล่ะพละกำลังที่นับรวมกันนั้นเรียกได้ว่าฟ้าถล่มแผ่นดินทลายก็ไม่เกินเลยและเห็นสีหน้าตื่นเต้นของเย่าเหลาเซียวเหยียนหัวเราะล่าใช้นิ้วมือนิ้วหนึ่งยื่นเข้าไปในเปลวเพลิงสีเขียวใสแล้วดึงเข้าดึงออกเปลวเพลิงสีเขียวใสก็ถูกแบ่งออกเป็นเปลวเพลิงสองกลุ่มที่สีสันต่างกันซ้ายเป็นสีเขียวขวาเป็นไร้สภาพ พลังงานหลังหลอมประสานยังแยกออกจากกันได้ด้วยเหรอ และเห็นเปลวเพลิงอันคุ้นเคยสองกลุ่มบนฝ่ามือทั้งสองของเซียวเหยียนเย่าเหลาทำหน้าตื่นตระหนก ถ้าแยกจากกันจะสิ้นเปลืองปานยุทธมากแต่เหนือกว่าในด้านประโยชน์ใช้สอยของแต่ละชนิดถ้ารวมกันอานุภาพทวีความน่ากลัวแน่นอน เซียวเหยียนกล่าวยิ้มยิ้ม ก่อนเอ่ยหน้าถามเย่าเหลาอย่างฉงนใจอาจารย์ท่านว่าเพลิงหฤทัยบัวแก้วที่ข้าผสมผสานออกมาเนี่ยสามารถจัดอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ของทำเนียบไฟวิเศษ เย่าเหลาแกว่งมือไปมาเหนือเปลวเพลิงสีเขียวใสครุ่นคิดเล็กน้อยจึงกล่าวเสียงจนใจ ไฟวิเศษที่อยู่ในทำเนียบไฟวิเศษพวกนั้นล้วนแต่ล้ำค่าหายากถึงขั้นที่ว่าแม้แต่ข้ายังเห็นไม่ครบทุกชนิดดังนั้นไม่อาจประเมินคุณค่าเพลิงหฤทัยบัวแก้วของเจ้าได้แต่เท่าที่ข้าดูต้องไม่ต่ำกว่าเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกของข้าแน่ สำหรับคำตอบที่คลุมเครือนี้เซียวเหยียนได้แต่ยักไหล่ จริงด้วยในเมื่อตอนนี้เจ้ากลืนกินและหลอมประสานเพลิงหฤทัยดาวตกสำเร็จแล้วเช่นนั้นเคล็ดวิชาเผาไหม้น่าจะวิวัฒนาการเช่นมันเช่นกันกระมังเย่าเหลาผงถาม ใช่ข้าคิดว่าตอนนี้เคล็ดวิชาเผาไหม้น่าจะเข้าสู่ระดับชั้นดินแล้วเซียวเหยียนเกาศีรษะกล่าวน้ำเสียงไม่แน่ใจ เจ้าลองโคจรลมปราณตามเคล็ดวิชาข้าจะตรวจสอบดูเย่าเหลานิ่งคิดเล็กน้อยแล้วบอกพลางทาบมือบนตำแหน่งหัวใจของเซียวเหยียน ได้ยินเช่นนั้นเซียวเหยียนรีบปฏิบัติตามสมาธิจิตขยับวูบเริ่มโคจรลมปราณตามเส้นทางแห่งเคล็ดวิชาเผาไหม้อย่างรวดเร็วหลังการโคจรลมปราณห้วงพสุธาอากาศสั่นไหวทันใดพลังงานฟ้าดินเป็นกลุ่มๆแทรกซ้อนเข้าในกายเซียวเหยียนผ่านการหล่อหลอมอันซับซ้อนสุดท้ายแฝงเล้นตามส่วนต่างๆในร่างกาย อืมความเร็วในการดูดซับพลังงานแข็งแกร่งขึ้นมากดูท่าจะเข้าสู่ชั้นดินจริงๆแต่น่าจะเป็นแค่ชั้นดินขั้นต้น เย่าเหลาหดมือกลับมาช้าๆก่อนยิ้มกล่าวแต่ด้วยความมหัศจรรย์ของเคล็ดวิชาเผาไหม้ต่อให้เป็นชั้นดินขั้นต้นก็สามารถเทียบเคียงเคล็ดวิชาชั้นดินขั้นกลางทั่วไปได้ได้แล้วด้วยระดับชั้นของเคล็ดวิชานี้เพียงพอให้เจ้าถลุงใช้อย่างเต็มที่แล้ว เซียวเหยียนพยักหน้า อาจารย์ข้าหลอมประสานไฟวิเศษสองชนิดแล้วตอนนี้จะหลอมร่างกายเนื้อสำหรับบรรจุวิญญาณของท่านได้หรือยัง พอฟังเย่าเหลาผงะวูบความปลาบปลื้มแล่นจับหัวใจลูบศีรษะเซียวเหยียนพางยิ้มกล่าว ไฟวิเศษสองชนิดอาจจะลำบากอยู่บ้างแต่ถ้าบัวเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกของข้าเข้าไปน่าจะไม่มีปัญหามากนักแต่วัตถุดิบที่ใช้หลอมสร้างกายเนื้อหาได้ยากยิ่งฉะนั้นเรื่องนี้ใจร้อนเกินไปก็เท่านั้นละ ต้องใช้วัตถุดิบใดบ้างตอนนี้ข้าพอมีอิทธิพลในแดนอันธการบางทีอาจให้คนเสาะหาได้เซียวเหยียนซักสาม วัตถุดิบพวกนี้ไม่ใช่อาศัยแค่การเสาะหาก็จะได้มาเย่าเหลาหัวเราะคืนครั้นเห็นแววตากระตือรือร้นของเซียวเหยียนได้แต่ผงกศีรษะอย่างอ่อนใจใครจะหลอมสร้างกายเนื้อที่สามารถบรรจุจิตวิญญาณของข้าได้สิ่งสำคัญที่สุดมีอยู่ไม่มากไม่มายแค่สามสิ่งเท่านั้น เห็นเย่าเหลาชูสามนิ้วขึ้นมาเซียวเหยียนเงี่ยหูรอฟังเต็มที่หนึ่งโอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตสองเส้นโลหิตหลักของสัตว์อสูรระดับเจ็ด สามโครงกระดูกของผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธ ได้ยินเย่าเหลาแจกแจงวัตถุดิบสามชนิดออกมาเนิบๆสีหน้าเซียวเหยียนเปลี่ยนเป็นตั้งใจฟังเป็นแข็งค้าง โอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตเจ้าสิ่งนี้เซียวเหยียนพอรู้บ้างยอดโอสถในตำนานระดับเจ็ดขั้นสุดกระทั่งเข้าสู่ระดับแปดยังไหวซึ่งแม้แต่คนที่เหลือลมหายใจเฮือกเดียวยังช่วยให้รอดชีวิตได้ เส้นโลหิตหลักของสัตว์อสูรระดับเจ็ดสวรรค์นี่ท่านกำลังพูดถึงราชินีเมตุซ่าใช่ไหม โครงกระดูกของผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธเออหรือจะให้เข้าไปเด็ดชีพระดับปรมาจารย์ยุทธคนหนึ่งด้วยพลังฝีมือของเขาในตอนนี้ใครฆ่าใครก็ยังไม่รู้เลย และเห็นท่าทางตะลึงตาค้างของเซียวเหยียนเย่าเหลาหัวเราะเขาทราบดีวัตถุดิบสามชนิดนี้สะเทือนขวัญเซียวเหยียนปานใดดังนั้นไม่ต้องรู้สึกแปลกใจเพียงยิ้มปลอบไปว่าของพวกนี้ล้วนไม่ใช่ของที่ได้มาโดยง่ายข้าถึงบอกว่าใจร้อนไปก็เท่านั้นเจ้ามีน้ำใจเช่นนี้ข้าก็ปลื้มมากแล้วถึงอย่างไรเวลายังอีกยาวไกลพวกเราค่อยเป็นค่อยไป สีหน้าเซียวเหยียนคืนสู่สภาพเดิมอึดใจถัดมาเขาหัวเราะแห้งๆรู้สึกหน้ามืดตาลาย สัตว์อสูรระดับเจ็ดนั่นเทียบเท่ากับผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธทีเดียวส่วนเส้นโลหิตหลักก็คือสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์อสูรเมื่อใดที่ถูกนำออกจากร่างสัตว์อสูรตัวนั้นจะขาดใจตายทันทีฉะนั้นแล้วใครจะได้รับเส้นโลหิตหลักของสัตว์อสูรระดับเจ็ดจำเป็นต้องจู่โจมสังหารอสูรตัวหนึ่งที่เทียบได้กับผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธ และสัตว์อสูรระดับชั้นนี้ตั้งแต่ลืมตาดูโลกจนถึงบัดนี้เว้นแต่เหมยตุซ่าเซียวเหยียนยังไม่เคยเห็นมาก่อนยิ่งไม่ต้องพูดถึงการจู่โจมสังหาร โครงกระดูกของผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธวัตถุดิบชนิดนี้ทำให้เซียวเหยียนหมดวาจาเช่นกันผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธยิ่งใหญ่อหังกา คนที่จะก้าวย่างถึงระดับนี้ได้ส่วนใหญ่ล้วนประกอบด้วยอิทธิพลบารมีอยู่บ้างและเมื่อใดที่คนเหล่านี้ล่วงลับดับสูญถ้าไม่ใช่ป่นปี้เป็นผุยผงก็คือถูกเก็บซ่อนไว้อย่างมิดชิดหากท่านกล้าไปแตะต้องโครงกระดูกของบรรพบุรุษผู้อื่นเกรงว่าต่อให้พลังฝีมือต่างกันปานใดผู้อื่นก็จะเกณฑ์คนทั้งตระกูลมาสู้ตายกับท่านฉะนั้นแล้วเจ้าสิ่งนี้เป็นวัตถุดิบที่ชวนปวดเศียรที่สุดเช่นกัน ส่วนโอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตที่ว่านั่นก็ไม่ใช่สิ่งของที่เรียบง่ายอันใดโอสถระดับเจ็ดขั้นสุดเกรงว่าต่อให้เย่าเหลาทุ่มเทสุดกำลังก็รับประกันไม่ได้ว่าจะหล่อหลอมสร้างสำเร็จยิ่งไม่ต้องพูดถึงสมุนไพรแปลกประหลาดแต่ละชนิดที่ใช้ปรุงโอสถชนิดนี้การรวบรวมสิ่งเหล่านี้คือโจทย์ที่ยากมหันต์อีกข้อหนึ่งเลยทีเดียว เซียวเหยียนผงกศีรษะด้วยสีหน้าอับเฉาถอนใจกล่าวว่าข้าจะท่องจำให้ขึ้นใจภายหน้าต้องหาคิดวิธีรวบรวมวัตถุดิบสามชนิดนี้ให้ครบจงได้ เย่าเหลาแย้มยิ้มกล่าวว่าถ้าเป็นการหลอมสร้างกายเนื้อสำหรับบรรจุจิตวิญญาณทั่วไปย่อมจะไม่ยุ่งยากปานนี้พลังจิตวิญญาณยิ่งแก่กล้าเท่าใดเงื่อนไขในการสร้างกายเนื้อยิ่งโหดร้ายตอนนี้พลังจิตวิญญาณของข้าค่อนข้างแก่กล้าฉะนั้นหากไม่ใช้กายเนื้อที่แข็งแกร่งสักหน่อยเกรงว่าทันทีที่จิตวิญญาณชำแรกเข้าไปจะทำให้กายเนื้อที่เพิ่งสร้างมาใหม่นั้นระเบิดได้ ข้าว่าถ้าภายหน้าเจ้ารวบรวมวัตถุดิบได้ครบและหลอมสร้างกายเนื้อให้ข้าสำเร็จจริงหลอมเมื่อจิตวิญญาณข้าหลอมประสานกับกายเนื้อร่างใหม่เรียบร้อยพลังฝีมือน่าจะสูงกว่าช่วงสุดยอดในอดีตเพราะตอนนี้พลังจิตวิญญาณของข้าก็แก่กว่ากว่าปีนั้นไม่น้อยแล้วเย่าเหลายิ้มกล่าว ได้ยินเช่นนั้นเซียวเหยียนอดตื่นเต้นดีใจไม่ได้จากสรรพนามที่พวกชูเซียนเรียกขานเย่าเหลาพอจะฟังออกว่าเย่าเหลาในกาลก่อนน่าจะเป็นผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธตัวจริงเสียงจริงคนหนึ่งหากเหนือล้ำกว่านั้นขึ้นไปอีกนั่นใหญ่ไม่ใช่ระดับเทพยุทธในตำนานแล้วเหรอ เห็นท่าทางดีใจจนออกนอกหน้าของเซียวเหยียนเย่าเหลาคล้ายเดาความคิดเขาได้ยามนั้นส่ายหน้าอ่อนใจกล่าวว่าระดับเทพยุทธไหนเลยจะบรรลุง่ายได้ปานนั้นถ้าข้ามีพลังฝีมือระดับนั้นจริงต่อให้ไปเป็นผู้ใหญ่สู่ขอแม่สาวน้อยคนนั้นของเจ้าที่ตระกูลนางพวกนั้นก็ต้องให้เกียรติข้าแน่นอน เซียวเหยียนผงะงันตามด้วยใจสั่นสะท้านจากคำพูดของเย่าเหลาพอจะรู้สึกได้ลางๆถึงความแกร่งกล้าน่าสะพรึงกลัวของตระกูลอันเล้มลับพิศวงของสวินเอ๋อ แม้กระทั่งเย่าเหลายังต้องบรรลุถึงระดับเทพยุทธพวกเขาจึงจะให้ความสำคัญเช่นนั้นก็หมายความว่าลำพังระดับฝีมือระดับเซียนยุทธยังยากจะได้รับการให้เกียรติจากพวกเขา เซียวเหยียนขมวดคิ้วแน่นลำพึงในใจตระกูลที่สวินเอ๋อพูดถึงที่แท้เป็นตระกูลใดแม้แต่ผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธซึ่งถือเป็นยอดพีระมิดแห่งมหาพิภพยังต้องเกรินเกรงปานนี้ ดูท่ายังมีเส้นทางที่ต้องเดินอีกไกลโข เอาล่ะเจ้าหนุ่มไม่ต้องคิดมากโดยพรสวรรค์ของเจ้าข้าเชื่อมั่นช้าเร็วเจ้าก็ต้องถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติที่คู่ควรกับแม่สาวน้อยคนนั้นอย่างแท้จริง ฮ่าฮ่าผู้แก่งกล้าระดับราชันยุทธที่วัยยี่สิบผลสำเร็จระดับนี้ทอดสายตาทั่วมหาพิภพแม้แต่กล้าพูดว่ามีเจ้าคนเดียวแต่ก็มีเพียงพอให้ผู้คนนับถือ นับไม่ถ้วนเลื่อมใสแล้ว แลเห็นสีหน้าว้าวุ่นของเซียวเหยียนเย่าเหลาหัวเราะพลางกล่าวปลอบใจเซียวเหยียนผงกศีรษะเอ่ยหน้าเงยหน้ามองเย่าเหลาขยับปากจะพูดแต่ก็เงียบไป ข้ารู้ว่าเจ้าสนใจตระกูลของแม่สาวน้อยคนนั้นมากแต่มีบางเรื่องถ้าบอกไปกลับจะเป็นผลเสียต่อเจ้าสิ่งเดียวที่ข้าจะบอกเจ้าได้ก็คือนั่นเป็นตระกูลที่สืบทอดกันมาแต่ครั้งบรรพกาลครอบครองพละกำลังที่น่าสะพรึงกลัวรวมทั้งพรสวรรค์พิเศษที่คนทั่วไปยากจะเสมอเหมือนเจ้าหนุ่มมหาพิภพโต้ฉีกว้างใหญ่ไพศาลสิ่งที่เจ้าประสบพบเห็นมาเป็นแค่มุมหนึ่งของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นภายภาคหน้าเจ้าก็จะค่อยๆค้นพบว่ามหาพิภพที่เหมือนจะไร้ขอบเขตไร้พรมแดนแห่งนี้ยังกว้างไกลกว่าที่เจ้าคิดมากนัก คล้ายทราบว่าเซียวเหยียนจะถามอะไรเย่าเหลาโบกมือไปมาพลางยิ้มกล่าว สูดอากาศเย็นเฉียบเฮือกหนึ่งข่มความทุรนทุรายในใจลงไปเซียวเหยียนผงกศีรษะเบาๆใบหน้าคืนสู่ความสงบเยือกเย็นเช่นเคย ตอนนี้เจ้าสงบใจพักฟื้นร่างกายก่อนดีกว่าเจ้าปลุกเรียกข้าครั้งนี้ทำให้ตัวเองเหนื่อยล้าอ่อนแรงหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปจะสร้างความเสียหายต่อพลังฝีมือได้เย่าเหลาตบไหล่เซียวเหยียนยิ้มบอก เซียวเหยียนพยักหน้านิ่งคิดเล็กน้อยพลันนำขวดหยกรูปทรงประหลาดขวดหนึ่งกับม้วนอักษรม้วนหนึ่งออกจากแหวนบรรจุในขวดหยกนั้นมีโอสถหนึ่งเม็ดที่คล้ายผนึกขึ้นจากโลหิต เอ๊ะ ขวดโอสถนี่ถึงกับมีร่องรอยผนึกพลังงานด้วยพริบตาที่ขวดหยกปรากฏสายตาเย่าเหลาก็จ้องเขม็งโดยเฉพาะเมื่อสายตากวาดถึงโอสถสีแดงสดเม็ดนั้นใบหน้าชลายภาพฉายแววขรึมจัดก่อนหลีเสียงกระซิบ อาจารย์นี่คือโอสถกลืนอายุที่ท่านเคยเอ่ยถึงโดยบังเอิญ เซียวเหยียนปั้นหน้าเคร่งขรึมเช่นกันน้ำเสียงยิ่งเบาหวิวเพียงได้ยินกันสองคน เป็นเจ้าสิ่งนี้จริงด้วยลูกตาหดเล็กลงเย่าเหลาสูดไอเย็นเฮือกหนึ่งช้าๆตั้งแต่โอสถสีแดงเลือดเม็ดนั้นปรากฏขึ้นบวกกับร่องรอยผนึกพลังงานบนขวดหยกก็สันนิษฐานได้เลาๆเจ้าได้มาจากที่ใดเท่าที่ข้ารู้โอสถชนิดนี้หายสาบสูญอย่างลึกลับพร้อมกับผู้หลอมสร้างมันตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วเย่าเหลามุ่นคิ้วสายตาเหลือบมองม้วนอักษรด้านข้าง หรือนี่ก็คือสูตรโอสถเหรอ ใช่นี่คือสูตรโอสถของโอสถกลืนอายุเซียวเหยียนพยักหน้ากล่าวเสียงเศร้าพี่ลองข้าเก็บได้จากในป่าลึกโดยบังเอิญเพราะเหตุนี้เองข้าจึงอยากขอให้อาจารย์ช่วย เจ้าอย่าบอกเชียวนะว่าพี่รองเจ้ากินโอสถนี้เข้าไปน่ะ เย่าเหลาหัวเราะคืนเห็นสีหน้าซึมเศร้าของเซียวเหยียนอดยกมือคึงขมับตัวเองอย่างปวดเศียรไม่ได้ถอนใจกล่าวว่าโอสถกลืนอายุแม้สามารถทำให้กลายเป็นผู้แกร่งกล้าระดับราชันยุทธในเวลาอันสั้นหากต้องแลกกับอายุไขหลังกินโอสถชนิดนี้คนผู้นั้นจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกินสามปีเต็มที่ พี่รองข้าเหลืออายุไขแค่หนึ่งปีเท่านั้น เซียวเหยียนกล่าวเสียงแผ่ว ตอนนั้นข้าถูกลากลงใต้ดินพี่รองเข้าใจว่าข้าตายแล้วนี่โลหิตของตระกูลยังไม่ได้สะสางด้วยความสิ้นหวัง จึงจำใจสุ่มเสี่ยงกินโอสถกลืนอายุลงไป เย่าเหลายิ้มคืนเจ้าพวกเด็กตระกูลเซียวฉะไหนมีนิสัยเหมือนกันหมด อาจารย์หรือไม่มีวิธีแก้โอสถชนิดนี้จริงๆเซียวเหยียนมองหน้าเย่าเหลาเอ่ยถามอย่างร้อนรน และเห็นแววตาร้อนรนของเซียวเหยียว เซียวเหยียวเซียวเหยียนเย่าเหลานิ่งงันโอสถกลืนอายุเป็นผลงานชั้นยอดของปรมาจารย์ปรุงยาท่านหนึ่งในอดีตทันทีที่โอสถชนิดนี้ถือกำเนิดสร้างความสั่นสะเทือนไม่น้อยใครจะคลี่คลายฤทธิ์มันระดับความยากกับไม่ใช่เล็กน้อย นิ่งเงียบได้ครู่หนึ่งเย่าเหลากล่าวขึ้นในที่สุดท่ามกลางสายตาที่เริ่มผิดหวังของเซียวเหยียนสรรพสิ่งมีเสริมมีข่มมียาพิษย่อมมียาแก้แม้ข้าไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าจะคลี่คลายโอสถกลืนอายุได้จริงหรือไม่แต่พวกเราสามารถ ทดลองดูได้ ได้ยินเย่าเหลากล่าวแบ่งรับแบ่งสู้เซียวเหยียนยามนี้ค่อยชื้นใจยื่นม้วนอักษรและขวดหยกส่งให้เย่าเหลากล่าวว่าเช่นนั้นรบกวนอาจารย์ศึกษาวิเคราะห์เจ้าสิ่งนี้ด้วยหากสามารถคลี่คลายได้นั่นย่อมดีที่สุดแต่หากคลี่คลายไม่ได้ก็จำต้องรับฟังบัญชาสวรรค์แล้วเย่าเหลาพยักหน้ารับของทั้งสองสิ่งเอาไว้เดาะขึ้นลงในมือกล่าวอย่างครุ่นคิด เรื่องโอสถกลืนอายุนี่เจ้าห้ามบอกใครเด็ดขาดและเตือนพี่รองของเจ้าด้วยไม่เช่นนั้นอาจเกิดความยุ่งยากได้ เรื่องนี้ข้ากำชับพี่รองเรียบร้อยเซียวเหยียนยิ้มบอกเขาไม่ใช่เด็กน้อยไม่ประสีภาษาหลังจากระหกระเหินอยู่ภายนอกแรมปีประสบการณ์ชีวิตของเขาเหนือกว่าคนวัยเดียวกันลิบลับสำหรับความรอบคอบของเซียวเหยียนเย่าเหลาค่อยค่อนข้างวางใจฉะนั้นไม่ซักถามอันใดอีกเพียงยิ้มกล่าว บอกเล่าทุกอย่างหมดแล้วเจ้าควรสงบใจรักษาตัวเสียทีฟื้นฟูพละกำลังคืนมานี่ต่างหากคือเรื่องสำคัญอันดับแรก ได้ยินเช่นนั้นเซียวเหยียนยิ้มพยักหน้านั่งขัดสมาธิและหลับตาช้าๆอึดใจให้หลังลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอห่วงหายใจเข้าออกก่อเกิดเป็นวงจรอันหมดจดสมบูรณ์ไม่ช้าห่วงอากาศโดยรอบก็ไหวกระเพื่อมตามด้วยพลังงานเป็นกลุ่มๆหลั่งไหลเข้าออกไม่ขาดสายก่อนถูกเซียวเหยียนดูดซับเข้าล่างเติมเต็มปานยุทธในกายที่ขอดแห้ง หลังเซียวเหยียนเข้าสู่สภาวะฝึกญาณเย่าเหลาส่ายหน้าอ่อนใจก้มมองม้วนม้วนอักษรในมือยิ้มขื่นพึมพำ เจ้าหนุ่มคนนี้กระทั่งโอสถกลืนอายุยังได้ไว้ในมือแต่ใครจะค้นหาวิธีคลี่คลายไหนเลยจะง่ายดายปานนั้น นวดขมับที่ปวดหนึบเล็กน้อยเย่าเหลาปั้นหน้ากลัดกลุ้มเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆเอาแล้วครับก็เป็นอันจบในบทที่แปดนะครับโอ้โห ก็คลี่คลายปลมทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะให้เราติดตามนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
曾经的奚落和嘲讽，已过满眼，无。